ออกรถกระบะป้ายแดงให้ของขวัญปีใหม่วันเกิดล่วงหน้า ต้องบอกว่ามีคนรู้จักมากมายสำหรับมดและสามีตลกชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย อย่างหม่ำจ๊กมก โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดมดและหม่ำได้อัดคลิปขอบคุณนักร้องรุ่นน้องคนสนิท เพชรสหรัฐ และนินิว ที่เซอร์ไพรส์ออกรถกระบะป้ายแดงให้มาส่งมอบให้ถึงบ้าน จากคลิปหม่ำจ๊กมกได้บอกไว้ว่า วันเกิดของภรรยาคือวันที่ 25 มกราคม คุณเพชรสหรัฐซื้อมาให้ก่อน ทางด้านมดได้กล่าวขอบคุณเช่นกัน โดยโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณน้องเพชรสหรัฐและน้องนิวนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่และวันเกิดล่วงหน้า ขอบคุณโชว์รูมรถฟอร์ดมากๆนะคะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก